โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RRK ด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ไม่เจอกันนานนะครับ ทุกคนเป็นไงบ้างครับก็คิดถึงกันดูเลยนะครับเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับผมพี่นายก็จะมาทำการนะครับผมจัดกิจกรรมแจกของให้กับคนดูนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี คนไหนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทุกคนเนาะนะครับ แล้วก็และที่สำคัญนะครับ วันนี้นะครับพี่นายก็จะมาแจกผลปีศาจแล้วก็แจกดาบยูรุแล้วก็แจกโรบัคด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ก็อย่าลืมทำตามกติกาให้ครบถ้วนนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ อันดับแรกครับ ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งครับ แล้วก็คอมเมนต์เหตุผลที่อยากจะได้นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับผมอ่าอยากได้ผลอันไหนมากที่สุดนะครับ คอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ พร้อมกับชื่อในเกมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่นายตั้งใจจะมาแจกคนดูอยู่แล้วเนาะนะครับ เพราะว่าพี่นายหายจากวงการ YouTube ไปนานมากๆครับ ทุกคนเนาะนะครับ แล้วก็นะครับถ้าคลิปนี้นะครับ คนกดไลค์พี่นายถึง สามร้อย ไลค์พี่นายจะมาแจกผลถาวรนะครับผมนะ จะซื้อผลถาวรมาแจกนะครับผมโอเคไหมนะครับ และที่สำคัญเนาะคนดูนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะฝากกันกดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่ชายด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ แล้วก็นะครับผมถ้าผู้ติดตามพี่นายครบ หนึ่งแสนนะครับ ทุกคนพี่นายก็จะมีการแจกรหัส Roblox ด้วยนะครับ ทุกคนเนาะนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนโอเคไหมนะครับโอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับผมพี่นายก็จะมาแจกผลมังกรเนาะสำหรับใครที่อยากได้ผลมังกรก็นะครับนี่นะครับทุกคนนี่เลยนะ ทุกคนอยากได้ผลอันไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะ นี่เลยครับจะมีผลมังกรแล้วก็ผลประมาณนี้เนาะแล้วก็ผลอันนี้ก็มีเนาะผลแสนเนาะฟีนิกซ์ก็มีครับ แล้วก็อันนี้เป็นผลปีศาจใหม่นั่นเองเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับโอเคครับผมก็ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ